เอาละครับท่านผู้ชมเริ่มเบียดเริ่มบี้ตั้งแต่ออกมาเลยทีเดียวเอาว่าไงเริ่มเจิดด้านโน้นเจิดด้านนี้จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าเธอเธอจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันมาใส่กันมาจ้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 าหรือจ้า จ้าเอาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้หางเสือจะหลุดหรือไม่เดี๋ยวดูดีๆโอ้ยพายคนละทีคนละชึกสองชึกต้องถามว่าตอนนี้เลี้ยวแรงใครจะไม่ไม่ต้องคุยมาเย็นนี้จะไปเที่ยวที่ไหนมุมตอนนี้ไปโคกีตรงนี้นี่ต้องเลยว่าโอ้ยเราจะจะเอาหลุดหลุดอย่าเอาอย่าเอาอย่ามาทางนี้หันไปหันขึ้นหันขึ้นหันขึ้นเอาเอาคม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  ขออนุญาตล่าตายตะคู
เอาละท่านผู้ชมขณะนี้มาดูครับหัวเริ่มสายสายเริ่มสั่งแล้วก็ท่านผู้ชมเอาเลยเป๋ไปเป๋มาแล้วตอนนี้เอาครับดูดีๆดูดีๆมีเหตุครับท่านผู้ชมเอ้ยรู้
โอ้ย
ว่าน้ำสีน้ำเงินดูดีๆเอามือจับมือจับมือจับมือเอาใส่กัน
ไปไหม โอ้ ยคนละเที่ยวไปไป
เอาละเว้ย
เข้ามา
ไปไปกัน
เอาละว่ามาแต่ของเขาของเราก็มากับเทพโพทองเทพโพทองกับเจ้าปูโนนข้าเสือฟังแต่ชื่อก็น่ากลัวชื่อน่ากลัวแต่ว่าตัวนั้นน่ารักนะจะจะบอกให้เจ้าปูโนนข้าเสือเจอกับเทพโพทองน้องพี่เริ่มพยายามฉีกตัวเนี่ยมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้วเส้นชัยทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันพี่น้องชาวบ้านโพทองเข้าเส้นชัยไปแล้วว่าจะไหนโนนข้าเสือเอาหมักไผ่หมักไผ่จังสันกับมี
ไปไปไป
หมักไผ่ยังคือเหียนแท้
จริงๆมันต้องหักหรอกเราหักใส่หัวเขาเราขี่ขานไป
เล่าไพ่แห้งเสร็จแล้วมันมันได้หักสุดท้ายก็
บ่เห็นหรอก ลวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ประกาศผลการแข่งขันเที่ยวยี่สิบเจ็ดนะครับระหว่างเทพโพทองกับ เจ้าปู่โนนข้าเสือ นะครับมันแมนบ่เหรอ กับผลการแข่งขันครับเป็นเรือเทพโพทองเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้